ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ
เผื่ออะไรนะสวนผสมหรือเผื่อใครมีกำลังมา อยากได้ที่เยอะๆ ผืนใหญ่ๆหน่อยอยู่ในหมู่บ้าน ครับผม มีน้ำมี เนี่ยมีน้ำมีไฟมีถนนคอนกรีตอยู่ข้างหน้าก็แจ้งมาเด้อครับผม ถ้ายกแปลงก็พิเศษได้ครับผมอืม ถ้ายกแปลงอยากได้หมดเลยข้างบนก็เดี๋ยวราคาพิเศษให้ครับผม ช่างหนุ่มครับ
ครับผมไม่ได้ติดแม่น้ำเด้อครับผมเวลาฝนตกแรงๆมาก็น้ำไม่ท่วมดอกเด้อครับผม ไม่ใช่ว่าซื้อนาน้ำท่วมแล้วก็ไม่ใช่ที่ตาบอดเด้อครับผมไม่ใช่ที่นาน้ำท่วมแล้วก็ไม่ใช่นาตาบอดจ้า อ่าครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้าสวัสดีจ้า ผมช่างหนุ่มเด้อครับผม อ่าวันนี้ก็จะมาฝาก จักนิดจักหน่อยจ้ะ ว่าจะมา ขายนา มันเดือดร้อนครับผม แล้วก็ ก็เลยจะมาลงให้พี่ให้น้องจักหน่อยนึงครับผมมันก็ ไม่ไม่ใช่มืออาชีพไม่ใช่ ขาดตกบกพร่องหรือผิดพลาดประการไหนก็ ก็บอกเด้อครับผมผมผมไม่ไม่ ไม่มีเจตนาโกงไม่มีเจตนา แอบแฝงอะไรใดๆทั้งสิ้นจ้ะ ครับก็จะมาบอกพี่บอกน้องนี่แหละเผื่อพี่น้องสนใจ เผื่อพี่น้องอยากได้อ่า หรือ เห็นพอไปต่อได้ครับผมอยากอยากมีเก็บมีใครพอมีกำลังก็ ก็ว่ากันไปล่ะครับผม อยากเผื่ออยากได้ที่ทางอีสาน อ่าผมก็ มันเป็นมูลเป็นมั่งของแม่นี่แหละจ้ะแต่ว่าก็พยายามขายมา หลายปีแล้วอ่าเป็นสิบปีแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็ขอโอกาสขอช่องทางตรงนี้แหละ ไม่รู้ว่าจะ ผิดถูกยังไงแต่ว่าก็จะมานำเสนอให้พี่น้องดูเด้อ จ้ะ ก็ฝากด้วยครับผมอันนี้จะนามันมีอยู่ ตามโฉนด 39ไร่ 80 ตารางวา แบ่งออกไปแล้วสี่ไร่ครับผม ครับ แล้วก็มันมีอีกโฉนดหนึ่งติดกันก็ชื่อชื่อแม่นั่นแหละเด้อจ้ะ ชื่อแม่อีกประมาณไร่หนึ่งก็อีกสามงานจ้ะ ครับก็เดี๋ยวพาไปชม สถานที่ นาแล้วก็ ถ่ายไปถ่ายกับกับกับที่จริงล่ะครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยครับผม จ้ะ
เออครับผมเดินทางออกจากบ้านประมาณสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาครับผมจะเป็นไฟแดงจ้า จะถ่ายสถานจะถ่ายหน้าให้ดูจะว่าไกลไหม อยู่ในทำเลที่ ดีไหมจะ จัดสถานที่ อ่านี่ครับผมอันนี้จุดเริ่มเด้อ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆจ้าไปประมาณสิบกิโลจ้ะติดถนนใหญ่นี่แหละจ้ะ เลี้ยวขวาอันนี้อำเภอชุมพวงอันนี้แยกไปอำเภอประทายจ้า นาตั้งอยู่ใน เขตอำเภอประทายเลยจ้ะบ้านโคกกลาง จากตัวเมือง อำเภอชุมพวงประมาณสิบห้าโลจ้ะ ทางขณะนี้ก็เดินทางไปเรื่อยๆครับผม อันนี้เด้อครับผมหลังจากที่เดินทางมาประมาณสิบนาทีจ้ะ สิบห้าโล สิบครับผมแล้วก็ถึงทางเลี้ยวนี่แหละจ้ะ บ้านโคกกลาง ปากทางก็จะมีมินิมาร์ท ทับไปหน่อยก็มีเซเว่นนะจ๊ะ เซเว่น มีเป็นตลาด ก็คนอยู่ชุมอยู่จ้ะ เป็นชุมชนใหญ่อยู่จ้ะฝั่งนู้นก็ก็ก็มีชุมชนใหญ่อยู่ ครับผมนานาอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละจ้ะ ลงไปประมาณสี่ห้าร้อยเมตร ลงไปก็เป็นอำเภอเมืองยางกิ่ง กิ่งอำเภอเมืองยางอำเภอลำตะเมนชัยจ้ะ อ่าอันนี้ในหมู่บ้านมันจะเป็นซอยแรกแต่ว่า ตำแหน่งนาที่ตั้งอยู่จะเป็นซอยเส้นที่สองจ้ะถนนเส้นสอง ไปเลี้ยวตรงหน้าวัดก็ได้ บ้านเมืองเขาก็พอได้อยู่จ้ะพอได้อยู่บ้านโคกกลาง คนแถบนี้ไปเมืองนอกกันเยอะจ้า ต่างประเทศได้แฟนเมืองนอกเบิ่งไปทำงานเมืองนอกกันหลายจ้ะ แต่บ้านหลังใหญ่ๆ ก็เคยบอกขายเขาอยู่ตอน ตอนที่เขาพร้อมก็ก็หลายคนเหมือนกันครับผมแต่ว่าพอเอกสารมาครบเขาก็ไม่พากันพร้อมกันนะผมก็เลยมาลองลงขาย ช่องทางนี่ดูเด้อครับผมเผื่อถูกใจใครเบิ้งชอบใจใครบ้าง เอาตรงนี้เด้อครับวัดโคกกลาง จะเป็นถนนเส้นสองจ้ะ ไปจากนิดนึงจ้ะไม่ไกลจ้ะ ติดถนนคอนกรีตติดไฟฟ้าถึงประปามีเด้อจ้ะนะไม่ใช่ว่านาไก่นานาเป็นนากลางบ้านนี่แหละจ้ะนาติดบ้านนะคือมันผืนใหญ่จ้ะคนก็เลยกำลังมันก็อาจจะแล้วแต่กำลังอ่ะจ้ะถ้าก่อนรวมก่อนก่อนแบ่งก็ 39ไร่จ้ะ 80 ตารางวาแต่มันมีข้างบนอีกประมาณสองไร่ประมาณสี่สิบหน่อยๆครับผมมันสองโฉนดนี่จ้ะนี่อยู่ฝั่งนี้เด้อจ้ะนี่บ้านนอกเองเขาก็จะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเยอะจ้า
อ่าเป็นรูปถุงเงินเด้อจ้ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไกลเด้อครับผมนาบ้านนาผืนใหญ่อยู่นี่นี่นะครับผมนารถพ่วงนี่นะจ๊ะไปนี่เด้อจากหัวไหลไปนะจากนี้ไปครับผมอ่าจะจะไปชนสุดเสาไฟนั่นจ้ะประมาณน่าจะประมาณเจ็ดสิบเมตรประมาณนี้จ้ะหนากว้างแล้วก็จะเป็นลึกลึกลึกไปนู่นเด้อจ้ะลึกไปเป็นบนนู้นเลยมันจะมีทางลงไปได้อยู่ครับผมข้างหน้าก็จะแบ่งเป็นล็อกเป็นสองงานนะจ๊ะอ่า
ข้างบนก็จะแบ่งเป็นสองงานเด้อครับผม งานละสองแสนจ้ะครับแต่ว่าข้างล่างก็เป็นไร่ไร่ละแสนสามแต่ข้างบนนี่มีอยู่สี่ไร่เด้อจ้ะแล้วก็มีโฉนดแยกที่ว่าไม่ติดภาระอีกหนึ่งไร่ก็อีกสามงานจ้ะน้ำไฟถึงเด้อครับผมจ้ะติดถนนคอนกรีตเองนี่แหละจ้า
นี่แหละเด้อจ้ะเดี๋ยวพาลงไปดูครับผมที่ล้อมรั้วอยู่นี่เลยจ้ะตามโฉนดเก่าก็แจ้งให้ฟังเลยจ้ะ 39ไร่ 80 ตารางวา ต่างกันก็ครับผม
ข้างในก็มีบ้าน
บอกขายให้เขาอยู่แต่ว่าพอดีตอนที่บอกตอนนั้นเขาก็ไม่พร้อมจ้ะ ตอนนี้นะเขาไม่พร้อมตอนตอนที่เขาพร้อมเองเองก็เอกสารยังไม่ครบจ้ะ นี่เด้อจ้ะรูปโฉนด บนติด ติดเอ่อติดถนน ตอนนี้ก็มาอยู่ประมาณช่วงนี้จ้ะ มันเป็นพื้นใหญ่จ้ะใหญ่ใหญ่ ที่ในบ้าน โอเคโอเค
ไงก็เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆเด้อครับผมเผื่อชอบอกชอบใจ เผื่อถูกใจครับผม
นี่เด้อครับผม ข้างในจ้ะข้างในเนี่ยมันจะมีทาง ปกติปกตินี่จะจะขับรถเข้าไปได้เลยพอดี เพิ่งล้อมรั้วล้อมอะไรกันใหม่จ้ะ จะเป็นที่นาอยู่ มันจะเริ่มเริ่มทำนาได้ตั้งแต่ช่วงนี้จ้ะ ครับผมข้างบนนั่นแบ่งเป็นสี่ไร่จ้ะ แบ่งขายเป็นงานครับผมสองงานต่อหนึ่งล็อกนั่นแหละจ้ะเดี๋ยวรายละเอียดได้ให้ดูที่จ้ะ นี่เด้อนี่ ก็ทำได้พอได้อยู่จ้ะข้าวน้ำตามปลาก็ดีอยู่ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่แหละครับสุด สุดต้นไม้นั่นแหละจ้ะ นี่ฝั่งนี้ก็ นี่ครับนี่ฝั่งนี้ ติด ติดรั้วฝั่งนี้เข้าไปเด้ครับไปสุดไปสุดแนวรั้ว ข้างหลังก็ล้อมรั้วหมดละจ้ะ อันนี้คนเช่าครับผมคนเช่าเขาทำเอง เอ โอเคโอเคนั่น อู้จ้ะ ไกลอยู่ไกลอยู่ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าเป็นอะไรอยู่เขายังไม่ได้ทำละวัน ประมาณนี้เด้อนู่นจ้ะ จะสนใจจ้ะ เขตฝั่งนั้นก็ เขตแดนฝั่งนั้นชนเป็น ก็ประมาณนี้จ้ะต้นไม้ต้นไหลต้นไม้ใหญ่เยอะอยู่เด้อครับผม ก็ใครอยาก แบ่งอยากแยกอยากรวมได้หมดครับผม ห้าไร่สิบไร่ยี่สิบไร่ได้ครับผมแบ่งได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมแจ้งให้ฟัง ก็ถ้าไม่จำเป็นไม่เดือดร้อนก็ไม่ไม่ไม่ขายจ้ะมันมันติดภาระอยู่เยอะอยู่จ้ะ ติดอยู่กับเฒ่าแก่อยู่เยอะอยู่ ขายพอได้ใช้หนี้ครับผมไม่ได้ว่าขายแบบอยากมั่งอยากมีอยากร่ำอยากรวยเหมือน ในหน้าเหมือนใครอะไรยังไงดอกครับเคยบอกขายไว้ตอนนี้ก็ มันหน้าบ้านเนาะ เคยบอกขายไว้ไร่ละสองแสนจ้ะ ตอนนี้ก็พิเศษไปเลยครับผม จ้ะ แบ่งได้แต่ขอจักสิบไร่ไปเถอะครับสิบไร่สิบห้าไร่ไป แบ่งครึ่งก็ได้ครับผม ขอ ขอกันคุยกันก็ได้ครับผม เอ่อ ขอไร่ละแสนสามครับผม พอได้ใช้หนี้ใช้สินก็ เอาเงินเข้ามาก็สิบปีแล้วจ้ะเงินเงินล้านกว่าบาทแต่ว่าตอนนี้รวม รวมดอกเบี้ยรวมอะไรมันก็สามล้านกว่าจ้ะขายพอได้ใช้หนี้เขาเด้อ ครับผมไม่ใช่ว่าจี้นู่นนี่นั่นจ้ะ โอ้ยครับไปนู่นนู่นนู่น ยังไม่สุดเลยครับเนี่ยมันมันทางมันไปได้ตลอดจ้ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ต้นไม้ใหญ่ยังยังมีมีเยอะอยู่เด้อ ต้นไม้ใหญ่เยอะอยู่ นั่นมันหลาย หลายสิบปีแล้วจ้ะนาผืนนี่ นาจดนา นา เจ้าของเด้อครับขายเองครับผมนาแม่ผมครับผม ก็บอกขายให้พี่ให้น้องก็ พี่น้องก็ไม่พร้อมจ้ะ อืมให้ ญาติญาติแกอยู่อยู่ในบ้านก็ไม่ยังไม่พากันพร้อม อืมมันผืนใหญ่ยังว่าล่ะจ้ะ สามไร่ห้าไร่สิบไร่มันก็คงได้ขายไปนานละจ้ะ อันนี้ก็เผื่อใครอยากได้พื้นใหญ่ๆมาทำธุรกิจทำอะไรก็ได้เด้อครับผม กว้างครับกว้างมาก นะมีโฉนด ถูกต้องจ้ะ แต่ว่ามันติดภาระอยู่อ่าติดจำนองอยู่ ครับแต่ว่าถ้าใครจะมา ใครอยากได้ก็ซื้อขายก็โอนให้เลยครับผม พาเฒ่าแก่เขาไปโอนให้ครับผม ครับแล้วก็จะได้ แบ่งเบาภาระไปนะจ้ะ หรือยังไงรายละเอียดยังไงก็ถามได้จ้ะ สุดถนนนั่นแหละเด้อ สุดถนน ล้อมรั้ว คนเช่าเขามาล้อมให้หมดเลยจ้ะ ให้ ให้น้องแม่น้าละจ้ะ ลูกพี่ลูกน้องกันก็เช่าทำ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นี่เด้อนี่สุด ครับ เผื่อมีพี่น้องสนใจอยากได้ก็ว่ากันไปครับผม มาแบ่งมาตัดมายก ยังไงก็ว่ากันไปครับ เผื่อเห็นเป็น ประโยชน์หรือเห็นพอไปได้ไปต่อได้อ่า อืมก็มาดูเด้อติดต่อได้จ้ะช่างหนุ่มจ้ะ อยู่อำเภอชุมพวงโคราชเด้อครับผมแต่ว่าหน้านี่ เอ่ออยู่ในอำเภอประทายโคราชเหมือนกันจ้ะอำเภอข้างเคียง ห่างจากที่ผมอยู่สิบกว่าโลจ้ะ นั่นละจ้ะไปสุดนั่นไปชน ชนชน ประมาณนี้เด้อครับผม ก็เล่าให้ฟังไปเนาะให้ดูไปได้ผมก็ อาจจะไม่ใช่มืออาชีพในการขาย ของหมู่นี่นะจ๊ะของที่ทางอ่าผมก็ขายตาม มีอะไรก็แจ้งตามตรงครับผม ที่อยากขายก็คือมันมีภาระอ่ามีภาระมีหนี้มีสินก็อยากขายปลดหนี้ปลดสินจ้ะ แม่ก็อายุมากแล้วครับแปดสิบแปดเข้าแปดสิบเอ็ดแล้วแม่ก็ว่าเออจะขายซะมันมัน มันมีมันติดภาระมานานแล้วจ้ะ เผื่อพี่น้องนี่แหละสนใจหรืออยากได้ยังไงก็ติดต่อมาครับผม ข้างบน แบ่งขายเป็นงานเด้อครับผมมีมีอยู่ประมาณสี่ไร่เผื่อ เอาไว้ยกบ้าน เป็นงานนี่ขอ ของานละสองแสนครับผม เป็นไร่ละสี่แสนครับข้างบน มันเป็นนา เป็นงานอย่างเงี้ยคือ ตรงกันข้ามกันนี่เขาขายกันงานละสามแสนห้าสี่แสนเลยเด้ครับผมนาในบ้าน หมายถึงว่าที่บ้าน แต่ว่านี่ งานละสองแสนพอครับผมห้องหนึ่งอ่า ไอไม่ใช่ห้องอ่าคู่หนึ่งนี่สองงาน สองงานกับสี่แสน ประมาณนี้เด้อครับผม ครับหยุดก่อน อ่าเด้อนี่ครับจัด ก็เรียนแรง ให้กล่องไหมเนาะนี่ <laughs> เอาแล้วครับ ไม่ว้าวคือหนุ่มสาวเด้อครับผมผมก็หาอยู่หากินไป อย่างวันนี้ก็มา มาขายมาบอกขายหน้านี่แหละเผื่อเผื่อมีใครอยากได้เผื่อมีใครสนใจ จำเป็นก็เดือดร้อนจ้ะ แล้วก็ขายถูกจ้ะมันเป็นนาบ้าน นาที่อยู่ติดบ้านเลยนาที่คือถามว่าคนในหมู่บ้านเขาอยากได้ไหมเขาก็อยากได้ครับผมแต่ว่าจังหวะ มัน มันไม่พร้อมเขาแหละครับ พี่น้องแกก็หลายแค่คนในบ้านเนี่ยเนาะแม่ แต่ว่าเขาก็ไม่พร้อมแล้วก็ มันผืนใหญ่ สามารถแจ้งความประสงค์ไปเลยจ้ะ ไม่มีเจตนาแอบแฝงเด้อ ครับมาหลอกมาลวงมาโกงมาอะไรใครเด้อครับผม ถามได้ทักได้ ตัวจริงตอนนี้เอกสารอยู่ก็เท่าแก่จ้ะ ก็ติดจำนองเนาะติดจำนองมาสิบปีแล้วจ้ะ มันก็อยากให้มันหมด ภาระกันแล้วก็เหลือส่วนต่างบ้างพอได้ไปต่อกับชีวิตนี่แหละจ้ะ ประมาณนี้แหละเด้อครับผมเผื่อ เผื่อพี่น้องอยากได้เผื่อพี่น้องคนไหนสนใจก็แจ้งมาได้เด้อครับผม ครับผมช่างหนุ่มครับสวัสดีครับผม อ่าเบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งเก้าห้าห้าหนึ่งเก้าสี่หกเด้อจ้ะ อยู่อำเภอชุมพวงโคราชอ่าแต่ว่าหน้านี่อยู่ อำเภอขางเคียงอำเภอประทายเด้อครับผมโคราชคือกันครับผม โอเคครับผมถ้ายังไงก็ ทักได้ถามได้โทรหาได้เด้อ ข้างบนนั่น งานละสองแสนทำเป็น ล็อกละสองงานข้างล่างนี่ไร่ละแสนสามเลยจ้ะ บอก บอกเขาแล้วบอกอ่าบ้านข้างกันเขาก็ได้แฟนฝรั่งแต่ว่าเขารอครับผมรอ เขาเพิ่งสร้างบ้านเขาเพิ่งทำหมดนู่นนี่นั่นหมด แต่ก่อนเขาพร้อมอยู่เองก็เลย ไม่ใช่ว่านู่นนี่นั่นเนาะคุยกับเขาแหละครับแต่ว่า มันจำเป็นหนี้สินเนาะ อืมบอกกระเดินครับผม ประมาณนั้นเด้อ ครับผมช่างหนุ่มครับสวัสดีครับจ้า คนมันเพิ่งมาก็ไม่แน่ใจว่าเขาหว่านข้าวหรือยังครับผมคนที่เขาเช่า นี่ตรงนี้มีสระอีกลูกเด้อจ้ะ ครับประมาณนี้แหละครับผม เผื่ออะไรนะสวนผสมหรือเผื่อใครมีกำลังมา อยากได้ที่เยอะๆ ผืนใหญ่ๆหน่อยอยู่ในหมู่บ้าน ครับผม มีน้ำมี เนี่ยมีน้ำมีไฟมีถนนคอนกรีตอยู่ข้างหน้าก็แจ้งมาเด้อครับผม ถ้ายกแปลงก็พิเศษได้ครับผมอืม ถ้ายกแปลงอยากได้หมดเลยข้างบนก็เดี๋ยวราคาพิเศษให้ครับผม ช่างหนุ่มครับ
ที่ล้อมรั้วนี่เอ่อเขาเพิ่งมาล้อมเด้อครับผม แล้วก็มันมีทางลงไปถึงถึงสุดนาเลยครับผม นาน้ำไม่ท่วม แล้วก็ไม่ใช่นาตาบอดเด้อจ้า
อ่ะนี่เด้อครับผม อันนี้เป็นสำเนาที่ถ่ายเอกสารไว้จ้า แล้วก็ตัวจริงอยู่ก็เท่าแก่เด้อครับผม สามสิบเก้าไร่ แปดสิบตารางวา แต่ว่าข้างบน ข้างบนนี่มันมีอีกโฉนดด้วยจ้ะ เนี่ยตรงเนี้ยมันมันจะมีอีกประมาณ หนึ่งไร่ก็สามงานจ้ะ ที่ที่ว่าหนามันจะกว้างหน่อยนี่ อันนี้อันนี้จะแบ่งถนนลงไปให้ด้วยเด้อครับผมไปสุดตรงที่ว่าเริ่มทำนาแล้วจ้ะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเป็นถนนที่ขอแบ่ง แต่ว่าไอ้มาล้อมรั้วนี่คนเช่านาเขาเพิ่งล้อมจ้ะเนี่ยล้อมรั้ว รั้วที่เขาล้อมหมดเลย เพื่อเขาเอางัว เอาวัวอ่าเอาวัวเอาวัวเขาเลี้ยงวัวอยู่สามสิบสี่สิบตัวจ้ะเขาก็เลยเอามา เพื่อผูกเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรจ้ะแต่ก็ไม่เป็นไรเด้อถ้าอยากได้อยากให้ก็ ซื้อขายกันก็เคลียร์ที่เขาทำอยู่ไว้ได้จ้าไม่ไม่ได้มีอะไรก็ให้เขาเช่าปีละสามหมื่น ครับผม ประมาณนี้สลักหลัง โฉนดก็จะ นี่เลยจ้ะ ไม่ผมผมไม่แน่ใจว่าจะผิดกฎหรือเปล่าเด้อนี่เห็นแค่ชื่อแค่อะไรแต่ว่าไม่ได้มี ไม่ได้มี เอกสารหลักฐานอะไรนะครับ ถ้าถ้าอาจจะผิดกฎผิดอะไรผมก็จะตัดทิ้งเด้อครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงจะมาเล่าเรามาแจ้งอีกทีหนึ่งจ้า